สวัสดีครับ วันนี้พามาจับปลาในแปลงนามะลิ ปลาข่อน ปลาน้ำแห้ง ปลากระดี ปลาสลิดที่เลี้ยงไว้ในทุ่งนา ปลาหมอ น้ำแห้งแล้ว เต็มเลย ลูกปลาเล็กๆ ปลาสลิด ปลากระดี ส่วนมากมีแต่ปลาสลิด ปลายังไม่โต น้ำแห้งก่อน หน้าหนาวแล้ว น้ำแห้งไว ขอบคุณครับที่รับชม